Big Sale เทราคาขาดทุนขาย มหกรรมลดราคาขาดทุนขายกันเลยทีเดียวนำเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ตกแต่งรถ สินค้าแบรนด์ดังจากญี่ปุ่น นิโคปีถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อาทิเช่นหม้อหุงข้าว 0.7 ลิตร จากราคาปกติ 720 บาท ลดเหลือ 280 บาท เครื่องปิ้งขนมปัง 2 แผ่น จากราคาปกติ 555 บาท ลดเหลือ 190 บาท เครื่องปั่นต้มได้จากราคาปกติ 2,665 บาท ลดเหลือ 495 บาท เครื่องพ่นสีจากราคาปกติ 1,299 บาท ลดเหลือ 450 บาท ยังมีสินค้าแบรนด์นิโคปีหมอนรองคอรูปฟุตบอลจากราคาปกติ 420 บาท ลดเหลือ 115 บาท ผ้าหุ้มเบาะหน้ารถยนต์จากราคาปกติ 1,275 บาท ลดเหลือ 450 บาท หมอนผ้าห่มรูปโปโปจากราคาปกติ 799 บาท ลดเหลือ 350 บาท ลดราคามากกว่า 90% เทขายขาดทุน ถูกขนาดนี้ต้องรีบมาพบกับพวกเรา ก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับ บริษัทคิวเซนประเทศไทย จำกัด ถนนกิ่งแก้ว ซอยกิ่งแก้ว 54 วันที่ 26 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม 63 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุด